ตอนที่ห้าร้อยสามสิบสาม มือนางจูใหญ่ยังไม่ทันตบลงไป เงยหน้ามองดูหยวนชิงหลิง แววตาแฝงไปด้วยความร้ายกาจอย่างที่ไม่เคยเห็นมาก่อน ทำให้รู้สึกว่าก่อนหน้านี้ที่นางทะนงตัวล้วนเป็นเพียงภาพลวงตา ท่าทีแบบนี้หายแวบไปทันใด แววตาประชดประชันกลับมาแทนที่ พร้อมพูดขึ้นอย่างประชดประชันว่า พระชายารัชทายาท หรือว่าข้าสั่งสอนบ่าวใช้ที่พูดจาไร้มารยาทไม่ได้เลย เจ้าเห็นว่าจวนกั๋วกงเป็นสถานที่อะไร เป็นแค่บ่าวใช้กล้าร้องตะคอกเห่าใส่เจ้านายได้หรือ หยวนชิงหลิงไม่พูดอะไร เดินไปดึงอาสีออกมาจากเขา จากนั้นมองดูแม่นางจูใหญ่ นางจูใหญ่หัวเราะเยาะพร้อมพูดขึ้นว่า ช่างเป็นพระชายารัชทายาทที่ยุติธรรมและชาญฉลาดจริงๆ กลับตามใจละเลยให้บ่าวใช้กระทำผิด บ่าวใช้ที่พูดจาโอหังหยาบคาย คุ้มกับที่พระชายารัชทายาทควรปกป้องขนาดนี้หรือ หยวนชิงหลิงพูดอย่างเย็นชาว่า ก่อนอื่น ข้าไม่ได้ปกป้องนาง ข้าปกป้องเจ้า ปากเจ้าไร้กาจขนาดนี้ ด้วยนิสัยของอาสีจะต้องทำร้ายเจ้าจนฟันร่วงแน่ อย่างรอง อาสีไม่ใช่บ่าวใช้ของจวนชูอ๋องของข้า นางเป็นคนของตระกูลหยวน เจ้าเป็นหูหยินตาตั้งชั้นรอง ล่วงล้ำไม่ได้ แต่ตระกูลหยวนก็ไม่ใช่ว่าจะรังแกได้ง่ายๆ อีกอย่างที่อาสีพูดเมื่อกี้ เจ้าเคยพูดจริงไหม หากเจ้าพูดจริง อย่าว่าแต่เป็นเจ้าที่เป็นหูหญิงตาตั้งชั้นรอง เป็นชั้นหนึ่ง ข้าก็สามารถที่จะกำหนดโทษเจ้าได้ นินทาว่าร้ายข้าลับหลัง หมิ่นเมินในความหวังดีของข้า ข้ามาอย่างไม่ได้แต่งหน้า เจ้าว่าข้าหน้าตาไม่เรียบร้อย ผมเผ้ากระเซอะกระเซิง เหยียดหยามดูถูกจวนจูกัวกงของเจ้า กินบนเรือนขี้รดบนหลังคา ใครกันที่ไม่เห็นแก่หัวคน หากเจ้าพูดเช่นนี้จริง ฉีกปากของเจ้าให้ขาดยังน้อยไป พูดจบ นางหันตัวมองดูจูกัวกง พูดขึ้นด้วยแววตาโมโหว่า ท่านกัวกง ลูกสาวของท่านกำเริบเสิบสาน เอาใจคนต่ำต้อยวัดท้องสุภาพบุรุษ หากคนของจวนกัวกงเป็นเช่นนี้ งั้นข้าก็มาสูญเปล่า ขอลา จูกัวกงฟังอยู่ตลอด ตอนนี้ยังไม่รู้สถานะของอาสี ก็รู้สึกว่าอาสีทำเกินไป ยังไงไม่ว่านางจูใหญ่พูดว่าอะไร นางก็เป็นหูหญิงตาตั้งชั้นรอง ถกเถียงหูหญิงตาตั้ง ถือว่าไม่มีมารยาทเลยสักนิด แต่เมื่อรู้ว่าเป็นคนของตระกูลหยวน เขาก็เข้าใจแล้ว คนตระกูลหยวนถึงจะหยาบคาย แต่มีเพียงกฎของตระกูลหยวน พวกเขาเห็นว่ากฎคือสากลใช้ได้ทุกที่ และก็ได้ยินคำพูดไม่สมควรพวกนั้นจากนางจูใหญ่ ก็โกรธเป็นฟืนเป็นไฟ ตอนนี้หยวนชิงหลิงก็จากไปทันทีเพราะคำพูดพวกนี้ เขาพูดรั้งหยวนชิงหลิงก่อน แล้วจ้องมองนางจูใหญ่อย่างดุเดือด พร้อมพูดขึ้นว่า เจ้าไม่เคยพูดคำพูดพวกนั้น นางจูใหญ่กัดฟันพูดขึ้นว่า ท่านพ่อ คำพูดนี้ถึงจะผิด แต่ก็ใช่ว่านางไม่มีความคิดเป็นอื่น ทำไมถึงใจดีมารักษาท่านแม่ และพี่ใหญ่ก็ไปเชิญนางแต่เช้าแล้ว นางกลับนอนพักเที่ยงไม่ตื่นมา ปล่อยให้ท่านแม่เจ็บปวดทรมาน แล้วก็มาอย่างไม่ได้แต่งหน้า แสดงให้เห็นได้อย่างชัดเจน ว่ามาตั้งใจเหยียดหยามจูกัวกงเรา บ่งบอกว่าจูกัวกงเราไม่คู่ควรแก่การให้เกียรติ ท่านจะเห็นแก่หน้านางทำไม พระชายารัชทายาทแล้วยังไง เมื่อวานนางมาของนางเอง เราไม่ได้ขอร้องนางมาเสียหน่อย สีหน้าจูกัวกงโกรธเป็นฟืนเป็นไฟ กลับถูกอาสีแย่งพูดก่อนว่า นอนพักกลางวันไม่ตื่น เมื่อคืนพระชายารัชทายาทเข้าวังไปรักษาอาการป่วยของไท่ซางห่วง ไม่ได้นอนทั้งคืน ตอนเที่ยงเพิ่งได้กลับมานอนแป๊บเดียว พอรู้ว่าคุณชายใหญ่มาเชิญ นางก็ลุกขึ้นมาทันที ล้างหน้าล้างตาอย่างง่ายๆก็มาแล้ว ความตั้งใจขนาดนี้ กลับถูกเจ้าพูดกลายเป็นว่าเหยียดหยาม พระชายารัชทายาทไม่ได้มีอะไรวิเศษเลิศเลอ งั้นหูหยินตาตั้งชั้นรองอย่างเจ้า มีอะไรวิเศษเลิศเลอ เราไม่ช่วยแล้ว พี่หยวน อย่าไปเสียเวลาพูดกับนาง ทำดีไม่ได้ดี ไปเถอะ พูดเสร็จ นางดึงมือหยวนชิงหลิงแล้วเดินออกไป โกรธจนทนไม่ไหว หยวนชิงหลิงก็รู้สึกว่าควรที่จะดัดนิสัยความฮึกเหิมของนางจูใหญ่เสียบ้าง หากทุกครั้งที่มาล้วนต้องทนความอคติของนาง ตนเองจะต้องทนไปทำไม ดังนั้น ตอนที่อาสีดึงนางไป นางหันไปพูดกับหมันเอ๋อว่า หมันเอ๋อ ไปถอดเข็มให้กับหูหยินของกัวกง เจ้าเคยเห็นว่าข้าทำอย่างไร เจ้ารู้ใช่ไหม รู้เพคะ หมันเอ๋อรีบพูดขึ้น ไป ไปถอดเข็ม ข้ากับอาสีจะไปก่อนล่ะ หยวนชิงหลิงพูดขึ้น ไม่สนใจแววตาของน้องของจูกัวกง ก้าวเท้ายาวๆเดินออกไปกับอาสี จูกัวกงก็บีบบังคับอะไรไม่ได้ เพียงแค่คิดว่าหูหยินสูญเสียโอกาสการรักษาไปแล้ว เอาความโกรธเคืองทั้งหมดที่มีลงบนตัวนางจูใหญ่ ยกฝ่ามือตบลงไปหนึ่งฉาก พร้อมตะคอกพูดขึ้นว่า ไสหัวไป ไม่มีคำสั่งของข้า ห้ามกลับมาอีก นางจูใหญ่เอามือกุมหน้า มองดูจูกัวกงด้วยแววตาอับอาย พร้อมพูดขึ้นอย่างไม่พอใจว่า ท่านพ่อ ท่านเลอะเลือนไปแล้วหรือ นางเป็นพระชายารัชทายาทนะ ท่านจะไม่สนใจอ๋องอานแล้วจริงๆหรือ เขาต่างหากที่ถูกลิขิตให้เป็นฮ่องเต้ จวนอ๋องอาน ตระกูลตี หนึ่งล่วงล้วนล่วง หนึ่งโลดล้วนโลด สีหน้าจูกัวกงมืดครึ้มลง แววตาแฝงไปด้วยพายุโกรธ พร้อมพูดขึ้นว่า ประโยคนี้ห้ามพูดในจวนกัวกงเป็นครั้งที่สอง ไม่เช่นนั้น ต่อให้เป็นลูกแท้ๆ ข้าก็จะไม่เห็นแก่ความสัมพันธ์ สีหน้านางจูใหญ่ย่ำแย่อย่างมาก พร้อมพูดขึ้นว่า ท่านพ่อ ท่านทำอย่างนี้ได้อย่างไร เราเป็นครอบครัวเดียวกันกับอ๋องอานนะคะ จูกัวกงพูดขึ้นอย่างเยือกเย็นว่า อย่าคิดว่าข้าไม่รู้ว่าเจ้าคิดกำลังทำอะไรอยู่ อาสีตระกูลหยวนคนนั้น ถึงแม้จะบุ่มบาม แต่ก็ไม่ถึงขั้นลงไม้ลงมือกับเจ้าไปเรื่อย เจ้าตั้งใจทำให้นางโกรธ ให้พระชายารัชทายาทถูกตั้งข้อหาให้ท้ายบ่าวใช้ อย่าอาศัยเรื่องนี้ทำลายชื่อเสียงองค์รัชทายาท เจ้าคิดยังไงข้าไม่สน แต่กระทำเรื่องเสื่อมทรามเช่นนี้ในจวนกัวกงของข้า ข้าไม่ยอมเป็นแน่ พูดเสร็จ จูกัวกงสั่งคนไปตามจูโหเต๋อมา จูโหเต๋อเฝ้าดูนางไปจากจูกัวกง และหากไม่มีความจำเป็น ห้ามนางกลับมา ตอนนี้นางจูใหญ่ถูกขับไล่ไป หมันเอ๋อเพิ่งออกมาด้านนอกพอดี ในมือของนางถือของไว้ เห็นนางจูใหญ่ก้มตัวจะขึ้นเกี้ยว นางคิดถึงใบหน้านางจูใหญ่ที่ชั่วร้ายน่ารังเกียจนั้นแล้ว ก็ไม่รู้ว่าเอาความกล้ามาจากไหน ใช้เท้าถีบก้นนางจูใหญ่ไปหนึ่งที จากนั้นก็รีบวิ่งหนีไปอย่างไร้ร่องรอย หมันเอ๋อวิ่งออกไปไกลมากแล้ว ยังได้ยินเสียงก้นด่าของนางจูใหญ่ หัวใจของนางเต้นแรง รู้สึกว่าตนเองหุนหันพลันแล่นไปหน่อย ยังไงคนอื่นก็เป็นหูหยินตาตั้งชั้นรอง หากจับตนเองได้แล้วจริงๆ จะต้องติดคุกแน่ หมันเอ๋อคิดถึงความที่นางชั่วร้ายขนาดนี้ กล้ารังแกพระชายารัชทายาท คิดว่าถีบหนึ่งทีเพื่อได้ระบายความโมโห ติดคุกก็คุ้ม หมันเอ๋อถีบไปหนึ่งทีนั้น นางจูใหญ่กระเด็นเอาหัวทิ่มชนเข้าไปในเกี้ยว เจ็บปวดหัวจนนางแทบระเบิด รอเมื่อบ่าวใช้มาประคองนาง นางยื่นมือคลำดู เลือดไหลเต็มหัว นางโกรธจนก้นด่าอย่างไม่สนใจสถานะตนเอง เมื่อถามชัดเจนแล้วรู้ว่าเป็น บ่าวใช้ที่พระชายารัชทายาทพามาด้วยคนนั้น ครั้งนี้มั่นใจว่าบ่าวใช้ ก็สั่งจนพาไปแจ้งความที่กรมการพระนครทันที บอกว่าถูกสาวใช้ของพระชายารัชทายาททำร้ายร่างกาย หลังจากอยู่หวนเฮาไม่ได้อยู่ที่กรมการพระนคร ตำแหน่งเจ้ากรมยกให้ผู้ช่วยเจ้ากรมรักษาตำแหน่งแทน ผู้ช่วยเจ้ากรมคนนี้ ปกติจะเชื่อฟังอยู่หวนเฮาอย่างมาก แต่เขากลับเป็นไส้ศึกของอ๋องอาน ดังนั้น หลังจากได้รับแจ้งความจากนางจูใหญ่ ก็พาคนไปยังจวนฉูอ๋องด้วยตนเองทันที ทางด้านหมันเอ๋อ หลังจากกลับมาที่จวนแล้ว ก็เล่าเรื่องที่ตนถีบนางจูใหญ่ให้หยวนชิงหลิงฟัง และยังคุกเข่าขอรับโทษ หยวนชิงหลิงประคองนางขึ้นมา พร้อมถามว่า ถีบได้สะใจไหม หมันเอ๋อพูดขึ้นด้วยเสียงเบาว่า เกิดความคิดขึ้นมาอย่างกระทันหัน อดไว้ไม่อยู่ ใช้แรงไปไม่น้อย บ่าววิ่งไปไกลมากแล้ว ยังได้เสียงร้องเจ็บปวดของนางอยู่ หยวนชิงหลิงพูดชื่นชมว่า ถีบได้ดี ข้าติดที่สถานะของตน ไม่สะดวกที่จะลงมือไม่อย่างนั้น ตบหน้านางไปตั้งแต่แรกแล้ว หมันเอ๋อคิดไม่ถึงว่าพระชายารัชทายาทไม่เพียงตำหนินางยังชื่นชมนาง จึงค่อยวางใจ แต่จากนั้นก็พูดขึ้นอย่างเป็นกังวลว่า นางคงไม่ปล่อยบ่าวแน่ บ่าวเองไม่เป็นไร ก็แค่กลัวว่าจะเป็นการกระทำให้พระชายารัชทายาทต้องเดือดร้อน ตอนที่ห้าร้อยสามสิบสี่ อาสีที่อยู่ด้านข้างพูดขึ้นว่า นี่เจ้ากลัวอะไร ไม่ยอมรับก็หมดเรื่องแล้ว มันเอ๋ออึ้งไปสักพัก พร้อมพูดขึ้นว่า ไม่ยอมรับได้หรือ เรื่องที่กระทำไปแล้ว จะไม่ยอมรับได้อย่างไร อาสีพูดขึ้นว่า เจ้าทึ่มทือ กระทำความดีต้องยอมรับ กระทำความผิดกับคนดีก็สามารถยอมรับได้ แต่การทำกับคนเลวทำไมต้องยอมรับ เจ้าเห็นนางยอมรับว่านางพูดจาว่าร้าย เหยียดหยามพี่หยวนไหม นางพูดเองเออเองว่าตนเองมีเหตุผล ตอนนี้ข้าหวนคิด นางตั้งใจทำให้ข้าโกรธ เพื่อทำลายชื่อเสียงของพี่หยวน คนแบบนี้โหดร้ายมาก สมควรถีบนางอยู่แล้ว ถีบหนึ่งทีไม่พอ สมควรระเบิดหัว หยวนชิงหลิงหัวเราะพร้อมพูดขึ้นว่า อาสี่สอนให้มันเอ๋อเสียคน มันเอ๋อทึ่มทือ พี่หยวนคิดว่าข้าพูดไม่ถูกหรือ อาสี่ถามกลับ หยวนชิงหลิงพยักหัว พร้อมพูดขึ้นว่า ใช่ พูดได้ถูกต้องมาก บางคำสำหรับคนไม่ดี จะพูดแต่คุณงามความดีศีลธรรมไม่ได้ คนอื่นจะคิดว่าเจ้าน่ารังแก เราไม่เริ่มรังแกคนอื่นก่อน แต่เมื่อถูกรังแก ก็ยอมรับว่าถูกรังแกอยู่ฝ่ายเดียวไม่ได้ มีกำลังก็ต้องโต้ตอบ หากไม่มีกำลังก็อดทนไว้ รอเมื่อมีโอกาสค่อยเอาคืน ไม่ว่ายังไง อย่าให้ตนเองถูกเอาเปรียบ หมันเอ๋อพยักหัวอย่างเข้าใจ หรือไม่เข้าใจก็ไม่รู้ พร้อมพูดขึ้นว่า งั้นที่บ่าวถีบในครั้งนี้ นับว่าถีบถูกต้องแล้ว ไม่ผิด ถูกต้องแล้ว อาสีเอาวางบนบ่าหมันเอ๋ออย่างภาคภูมิ พร้อมพูดขึ้นว่า วางใจ มีเรื่องอะไร ข้ารับหน้าแทนเจ้า และก็ไม่ทำให้พี่หยวนเดือดร้อน แต่พวกเรายังคงประโยคนั้นไม่ยอมรับ ผู้หญิงโตแล้ว ทำบ้างไม่ทำบ้าง บางครั้งยอมรับได้ แต่บางครั้งต้องไม่ยอมรับ พวกเขาเห็นเจ้าชัดเจนไหม หยวนชิงหลิงถามขึ้น หมันเอ๋อส่ายหัว พร้อมพูดขึ้นว่า บ่าววิ่งเร็วมาก น่าจะมองไม่เห็น หยวนชิงหลิงพยักหัว พร้อมพูดขึ้นว่า งั้นดี ห้ามยอมรับเด็ดขาด ตอนที่เจ้ากรมการพระนครพาคนมา อยู่เหวินเฮ่าไม่อยู่ ไปจวนชั่วฝูกับแม่ทัพใหญ่จิ้งถิง หยวนชิงหลิงนั่งดื่มชากับจิวจู่เฉิน จิ้งหนิงอยู่ในลาน พวกแม่นมอุ้มพวกขนมหวานมาตากแดด หมาป่าหิมะน้อยสามตัว วิ่งวุ่นอยู่ในลาน หมาป่าหิมะอยู่ในสภาพร่างกายอ้วนท้วม ก่อนหน้านี้อดอาหารไปสามวัน ทำให้ผอมลงไม่มาก ตอนนี้เลี้ยงอิ่มหนำมาหลายวัน อ้วนกลมเหมือนบอลแล้ว เฉินจิ้งหนิงชอบหมาป่ากับหมามาก นางเองก็เลี้ยงหมาป่าตัวหนึ่งชื่อเสี่ยวเหย ดุร้ายอย่างผิดปกติ มองดูความน่ารักของทั้งสามตัว แล้วก็ชอบอย่างมาก ไม่สนใจว่าตนเองกำลังตั้งครรภ์อยู่ ไปวิ่งเล่นกับพวกมันอย่างสนุกสนาน พวกขนมหวานมองดูหมาป่าหิมะกับเจิ้งชิงหนิงเล่นด้วยกัน ก็หัวเราะเหมือนเสียงหมูร้อง มือน้อยอ้วนท้วมโบกไปมาอยู่ในอากาศ เหมือนก็อยากโดดลงไปเล่นด้วย ทางหยางพาผู้ช่วยเจ้ากรมเข้ามา เห็นภาพในลานนี้จากตรงระเบียงทางเดิน ผู้ช่วยเจ้ากรมจัดหมวกราชการให้เรียบร้อย เดินตามถังหยาง คำว่าถวายบังคมพระชายารัชทายาท ทำให้ความสุขภายในลานหายหมดสิ้น หยวนชิงหลิงดื่มชา เอนพิงอยู่บนเก้าอี้ เงยหน้ามองดูผู้ช่วยเจ้ากรมกับผู้ติดตามด้านหลังเขาแวบหนึ่ง อย่างเกียจคร้าน พร้อมถามทางหยางว่า พวกเจ้าเป็นใคร มีธุระอะไรหรือ หยวนชิงหลิงเคยเห็นผู้ช่วยเจ้ากรมอยู่แล้ว ตอนที่อยู่เหวินเฮ่ายังอยู่ที่กรมการพระนคร ผู้ช่วยเจ้ากรมเคยมาที่จวน แต่ครั้งนี้วางมาดอย่างสูงส่ง ผู้ช่วยเจ้ากรมก็พูดขึ้นด้วยเสียงมาดอย่างขุนนางว่า พระชายารัชทายาท กระหม่อมเกายุ่น เป็นผู้ช่วยเจ้ากรมของการพระนคร วันนี้กรมการพระนครได้รับแจ้งความจากหูหยินของแม่ทัพใหญ่ตีเหวยหมิง บอกว่าถูกบ่าวใช้ของท่านทำร้ายร่างกาย ตรงหน้าประตูจวนจูกัวกง ศีรษะได้รับบาดเจ็บ กระหม่อมจึงมาด้วยตนเอง ขอพระชายารัชทายาทมอบตัวบ่าวใช้คนนั้น ให้กระหม่อมนำตัวไปสอบสวน หยวนชิงหลิงถามขึ้นว่า หูหยินของแม่ทัพใหญ่ได้รับบาดเจ็บหรือ เป็นอะไรมากไหม ผู้ช่วยเจ้ากรมพูดว่า เรียนพระชายารัชทายาท หูหยินได้รับบาดเจ็บค่อนข้างหนัก ตอนนี้กลับไปรักษาตัวอยู่ที่จวนแล้ว หยวนชิงหลิงอืมหนึ่งคำ เงยหน้ามองดูผู้ช่วยเจ้ากรม พร้อมพูดขึ้นว่า เมื่อกี้เจ้าพูดว่า ให้ข้ามอบตัวบ่าวใช้ชั่วใช่ไหม เท่ากับว่ากำหนดโทษแล้ว ผู้ช่วยเจ้ากรมอึ้งไปสักพัก พร้อมพูดขึ้นว่า นี่ยังไม่ได้สอบปากคำ ยังไม่ได้กำหนดโทษแน่นอน งั้นคำว่าบ่าวใช้ชั่วมาอย่างไร ท่าทีหยวนชิงหลิงเยือกเย็นขึ้นมาในทันใด ดูน่าเกรงขาม ผู้ช่วยเจ้ากรมพูดขึ้นว่า เรียนพระชายารัชทายาท ถึงจะไม่ได้กำหนดโทษ แต่ว่าในที่เกิดเหตุมีคนเห็นเหตุการณ์ เป็นบ่าวใช้ข้างกายของพระชายารัชทายาทที่ถีบหูหยินของแม่ทัพใหญ่ จนหูหยินของแม่ทัพใหญ่ล้มทิ่มหัวไปในเกี้ยว ศีรษะได้รับบาดเจ็บ มีพยานคน และก็มีผู้รับทุกข์ หยวนชิงหลิงถามว่า งั้นหมายถึงบ่าวใช้คนไหนของข้าหรือ ใช่คนที่วันนี้ทะเลาะกับหูหยินของแม่ทัพใหญ่คนนั้นหรือไม่ ผู้ช่วยเจ้ากรมไม่รู้ว่ามีเรื่องทะเลาะกัน แต่คิดว่าเป็นแค่บ่าวใช้คนหนึ่งที่ยังกล้าทะเลาะกับหูหยินของแม่ทัพใหญ่ แสดงให้เห็นว่ากำเริบเสิบสานอย่างมาก อาจจะคิดแก้แค้นลับหลังก็เป็นได้ จึงพูดขึ้นว่า นางนั่นแหละ อาสีก้าวมา ยืนอยู่ตรงหน้าผู้ช่วยเจ้ากรม พร้อมพูดขึ้นว่า ข้าไม่เคยถีบนาง นางใส่ร้ายข้า ผู้ช่วยเจ้ากรมเห็นน้ำเสียงอาเสียงก้าวร้าว จึงตะคอกพูดขึ้นว่า บังอาจ ข้าอยู่ตรงนี้ ควรที่เจ้าจะมากำเริบสืบสานหรือ อาสีอึ้ง พร้อมพูดขึ้นว่า ข้ากำเริบเสิบสานยังไง ข้าพูดแค่ว่าข้าไม่เคยถีบนาง กลายเป็นคนกำเริบเสิบสานยังไง ผู้ช่วยเจ้ากรมพูดอย่างเย็นชาว่า ระวังท่าทีของเจ้าด้วย ท่าทีกำเริบเสิบสานของเจ้า จะทำให้พระชายารัชทายาทขายหน้า ส่วนที่เจ้าเคยถีบหรือไม่นั้น ตามข้าไปที่ที่ทำการปกครอง ทุกอย่างก็กระจ่างเอง อาสีพูดขึ้นอย่างโมโหว่า ข้าทำให้พระชายารัชทายาทขายหน้าตรงไหน ท่าทีข้ากำเริบเสิบสานตรงไหน เมื่อกี้ก็พูดดีๆอยู่แล้วไม่ใช่หรือ ครั้งนี้ข้ากำเริบเสิบสาน แต่ข้าถูกใส่ร้าย ข้าไม่ได้กำเริบสืบสานไม่ใช่หรือ ใช่ วันนี้ข้าทะเลาะกับนาง เกือบจะทำร้ายร่างกายกันแล้ว แต่ล้วนเป็นเพราะนางปากเสีย ท่านกัวกงก็สั่งสอนนางแล้วไม่ใช่หรือ ทำไมเราออกมาจากจวนแล้ว หลังจากนางถูกท่านกัวกงตำหนิสั่งสอน ยังจะเอาความผิดมาโยนให้ข้ารับหรือ ข้าน่ารังแกมากหรือ ผู้ช่วยเจ้ากรมฟังคำนี้แล้ว สีหน้าเขียวปัด หันไปมองหยวนชิงหลิง พร้อมพูดขึ้นว่า พระชายารัชทายาท บ่าวใช้ในจวนของท่าน ล้วนกำเริบเสิบสานขนาดนี้หรือ หากพระชายารัชทายาทยุ่งกับงานในจวนจนไม่มีเวลาสั่งสอน งั้นเมื่อไปถึงที่ทำการปกครอง กระหม่อมจะช่วยสั่งสอนนางแทนพระชายารัชทายาท หยวนชิงหลิงพูดขึ้นอย่างเย็นชาว่า นางไม่นับว่าเป็นบ่าวใช้ในจวนของข้า วันนี้ไปรักษาอาการป่วยของหูหยินของกั๋วกง ที่จวนจูกั๋วกงเป็นเพื่อนข้า นางเป็นผู้ช่วยของข้า ทางวาจามีปากเสียงกันกับนางจูจริง แต่เรื่องความเป็นจริงยังไง ยังไม่พูดถึง แต่หากผู้ช่วยเจ้ากรมมีความหมายอื่นแฝง ก็พาตัวอาสีกลับไปถามความได้ เพียงแต่จะกำหนดโทษจะต้องมีหลักฐาน หากไม่มีหลักฐาน เกรงว่าสุดท้ายผู้ช่วยเจ้ากรมจะไม่สามารถให้ความเป็นธรรมกับนางได้ ผู้ช่วยเจ้ากรมพูดขึ้นอย่างเย็นชาว่า ให้ความเป็นธรรมอะไร ในเมื่อมีคนมาฟ้อง นางในฐานะที่เป็นผู้ต้องสงสัย จะต้องพาตัวกลับสอบปากคำ ส่วนที่ไม่ว่าจะเป็นบ่าวใช้ก็ดี ผู้ช่วยก็ดี ในเมื่อทำร้ายคนก็ต้องถูกจับ หยวนชิงหลิงจึงพูดกับอาสีว่า เจ้ากลับไปกับพวกเขาเถอะ อาสีพูดขึ้นว่า ได้ ข้าไปกับพวกเขา ดูซิว่าพวกเขาจะใส่ร้ายข้อหาอะไร หมันเอ๋อร้อนใจ อยากเข้าไปอธิบาย หยวนชิงหลิงกวาดสายตาหันมามอง สั่งให้นางหยุด หมันเอ๋อจึงค่อยถอยกลับ อาสีจึงถูกผู้ช่วยเจ้ากรมพาตัวไป ก่อนที่ผู้ช่วยเจ้ากรมจะไป ยังได้พูดเตือนหยวนชิงหลิงอย่างเป็นห่วงว่า พระชายารัชทายาทควรสั่งสอนบ่าวในจวนบ้าง ไม่มีกฎเกณฑ์ไม่สามารถทำอะไรที่สำเร็จได้ บ่าวใช้ที่กล้าทำร้ายแม้กระทั่งหูหยินตาตั้ง เป็นที่เลื่องลือออกไป มีแต่จะทำให้จวนฉู่อ๋องถูกนินทาว่าร้าย ให้ท้ายบ่าวใช้ หยวนชิงหลิงอมยิ้ม พร้อมพูดขึ้นว่า ขอบคุณผู้ช่วยเจ้ากรมที่เตือน ข้าจะระมัดระวัง
กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กันด้วยนะครับ สนับสนุนช่องด้วยการสมัครสมาชิก กด Super Thanks และพร้อมเพย์ได้นะครับ ขอบคุณครับ